เวลาเราพูดถึงปืนเลเซอร์นะคะ ภาพจำแรก ๆ เลยก็น่าจะเป็นแสงสีสีเขียวๆ แดง ๆ ยิงกันตูมตามในหนังไซไฟอย่าง Star Wars อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วปืนเลเซอร์แบบนั้นจริง ๆ เนี่ย ตอนนี้มันมีใช้กันหรือยัง วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องอาวุธเลเซอร์นี่แหละค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า ไอ้แบบในหนังเป๊ะๆเลยนะ ที่ยิงแสงเป็นลำมีเสียงฟิวฟิวฟิวเนี่ย อันนั้นอาจจะยังห่างไกลความเป็นจริงอยู่พอสมควรค่ะ
ใช่ครับครับ แบบนั้นคือจินตนาการเลยครับ
แต่ว่าอาวุธที่ใช้หลักการเลเซอร์จริงๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นว่ากำลังพัฒนาใช้ในกองทัพกันแบบจริงจังเลย แต่รูปแบบมันจะต่างจากในหนังไปเลย
ถูกต้องครับต่างกันเยอะมาก
ค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองดูกันแบบ เอาให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะคะว่าของจริงมันคืออะไรทำงานยังไงกันแน่ แล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง จะได้แยกเรื่องจริงออกจากจินตนาการในหนังได้ค่ะ
ครับผมเรื่องแรกที่คนมักเข้าใจผิดกันบ่อยๆ เลยก็คือเรื่องลำแสงกับผลของมันนี่แหละครับ คือเลเซอร์ที่ใช้เป็นอาวุธจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันมักจะเป็นคลื่นอย่างเช่นแสงอินฟราเรดไม่ใช่ลำแสงสีๆสวยๆ แบบในหนัง อันนั้นเขาทำเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆ แต่ของจริงเนี่ยคือต้องการรวมพลังงานทั้งหมดส่งไปที่เป้าหมาย ไม่ใช่ให้แสงมันกระจายออกมาสวยๆ ให้เราเห็น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่การระเบิดตูมตามอะไรแบบนั้นเลย แต่มันคือการใช้ความร้อนที่เข้มข้นมากๆมากๆ ไปเผาหรือไปหลอมจุดเล็ก ๆ ที่เลเซอร์ยิงไปโดนบนเป้าหมายทำให้โครงสร้างตรงนั้นมันเสียหายไปเลยครับ
อ๋อ คือเน้นเผาทำลายด้วยความร้อนสูงๆ ไม่ใช่แรงระเบิด แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ งั้นหลักการทำงานจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ ที่เขาเรียกว่าอาวุธพลังงานนำวิถี หรือ DEW นี่ใช่ตัวเดียวกันไหมคะ
ใช่เลยครับ มันคือ Directed Energy Weapon หรือ DEW ประเภทหนึ่ง หลักการง่ายๆก็คือสร้างลำแสงเลเซอร์ที่ต้องมีพลังงานสูงมากๆมากๆขึ้นมา แล้วก็ใช้ระบบควบคุมโฟกัสลำแสงนั้นให้ไปรวมกันที่จุดเล็กๆ จุดเดียวบนเป้าหมาย พอพลังงานมหาศาลมันไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้น มันก็เกิดความร้อนสูงมากๆ พอที่จะทำลายวัสดุเป้าหมายได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก พลาสติก หรือพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ครับ
ฟังดู โอ้โห ทรงพลังมากเลยนะคะ แต่ก็น่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มีข้อจำกัดสำคัญเลยคือเรื่องสภาพอากาศครับ
สภาพอากาศ
ครับ พวกฝน หมอก ควัน หรือแม้แต่ฝุ่นในอากาศเนี่ย มันสามารถไปดูดซับพลังงาน หรือทำให้ลำแสงเลเซอร์มันกระจัดกระจายออกไปได้ พลังงานที่ไปถึงตัวเป้าหมายจริง ๆ ก็จะลดลง ประสิทธิภาพมันก็จะตกลงไปเยอะเลยครับ
อ๋อ
ครับ เขามีศัพท์เทคนิคเรียกว่า atmospheric thermal blooming ด้วยนะครับ คือปรากฏการณ์ที่ความร้อนจากตัวเลเซอร์เองเนี่ย มันทำให้อากาศรอบๆลำแสงมันร้อน แล้วก็ขยายตัว แล้วก็ไปรบกวนการเดินทางของลำแสงซะเองอีกทอดหนึ่ง
โอ้โห ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แสดงว่าถ้าเจอฝนตกหนักๆ หรือหมอกลงจัดๆ ก็อาจจะยิงไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรอย่างนี้ ปัจจุบันเขาเอาไปใช้งานจริงในสนามรบได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ เน้นไปทางด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในช่วงวิจัย พัฒนา แล้วก็เริ่มทดลองใช้งานจริงในกองทัพนะครับ การใช้งานที่ดูจะไปได้ไกลแล้วก็เห็นผลชัดเจนที่สุดตอนนี้เลย ก็คือใช้ในภารกิจป้องกันภัยทางอากาศระยะกลาง หรือที่เรียกว่า SHORAD
SHORAD
ครับ ย่อมาจาก Short Range Air Defense ก็คือป้องกันภัยระยะใกล้นั่นแหละครับ โดยเฉพาะเลยคือการรับมือกับโดรน หรืออากาศยานไร้คนขับ UAVs ครับ พวกขนาดเล็กถึงขนาดกลางเนี่ยเลเซอร์จัดการได้ดีมาก
โห การจัดการโดรนด้วยเลเซอร์นี่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะดูเหมือนโดรนกำลังเป็นปัญหาใหญ่ในสนามรบยุคใหม่มากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ ระบบเลเซอร์เนี่ยมันสามารถจับเป้าแล้วก็ยิงโดรนได้เร็ว แม่นยำ แล้วก็จุดสำคัญเลยนะ คือต้นทุนต่อการยิงมันต่ำมากๆครับ
ต่ำมากขนาดไหนคะ
คือเทียบกับการที่เราต้องใช้ขีปนาวุธลูกหนึ่ง ราคาอาจจะหลายล้านบาท เพื่อไปยิงโดรนที่อาจจะราคาแค่หลักแสน หรือบางทีหลักหมื่นบาท อันนี้คือไม่คุ้มเลย แต่เลเซอร์เนี่ยต้นทุนหลักๆ คือค่าไฟฟ้าที่ใช้ยิงแต่ละครั้ง ซึ่งมันน้อยมากๆครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญทางเศรษฐศาสตร์การรบเลยนะครับ
โอ้โห
ตัวอย่างระบบที่พัฒนาใช้งานก็มีหลายตัวแล้วนะครับ เช่น Dragonfire ของอังกฤษ Iron Beam ของอิสราเอล หรือ DEMS SHORAD ของสหรัฐ ที่เขาเอาไปติดตั้งบนรถหุ้มเกราะเลย นอกจากโดรนแล้วเขาก็กำลังพัฒนาให้มันใช้สกัดกั้นอาวุธอื่น ๆ ในระยะใกล้ได้ด้วย อย่างพวกจรวดกระสุนปืนใหญ่ หรือลูกระเบิดที่เรียกรวมๆว่า RAM Rockets Artillery Mortars ครับ
นอกจากการยิงทำลายโดยตรงแบบนี้แล้ว มันมีการใช้งานแบบอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกแบบคือการใช้เลเซอร์ที่พลังงานต่ำกว่าหน่อย เพื่อไปก่อกวน หรือทำให้พร่ามัวที่เรียกว่า dazzle นะครับ คือทำให้พวกเซ็นเซอร์ หรือระบบตรวจจับของฝ่ายตรงข้าม มันมองไม่เห็น หรือทำงานผิดพลาดไป เช่นกล้องบนโดรน หรือหัวนำวิถีของจรวดทำให้มันใช้งานไม่ได้ชั่วคราว หรืออาจจะเสียหายถาวรไปเลย โดยที่เราไม่ต้องยิงทำลายตัวยานมันก็ได้ อย่างเช่น ระบบ PSSR ของสหรัฐที่ออกแบบมาเป็นปืนเลเซอร์แบบไม่ร้ายแรง ใช้ทำให้ตาพร่าชั่วคราวได้ครับ
อ๋อ มีแบบนี้ด้วย แล้วเรื่องการเอาไปติดตั้งใช้งานล่ะคะ เห็นว่ามีเอาไปติดบนเรือรบหรือตามฐานทัพด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีการทดลองและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลย อย่างระบบ LAWES Laser Weapon System ที่กองทัพเรือสหรัฐเคยเอาไปทดลองติดตั้งบนเรือ USS Ponce มาแล้ว ก็เพื่อใช้ป้องกันภัยคุกคามระยะใกล้พวกเรือเร็ว โดรน หรือจรวดเล็กๆ การติดตั้งบนเรือรบหรือฐานทัพเนี่ย มันมีข้อดีคือสามารถมีแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ได้ครับ ไม่เหมือนติดตั้งบนรถที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องพลังงาน
อื ม ค่ะ
และถ้ามองไปไกลกว่านั้นอีกนะครับ ในอวกาศเลเซอร์นี่มีศักยภาพสูงมากๆเลย เพราะมันเดินทางด้วยความเร็วแสง แล้วก็ที่สำคัญคือในอวกาศมันไม่มีปัญหาเรื่องสภาพอากาศมารบกวนเหมือนบนโลก
อ่า จริงด้วยค่ะ
ครับ ก็อาจจะเอาไปใช้ป้องกันดาวเทียม หรือแม้แต่ใช้ทำลายพวกขยะอวกาศที่เป็นอันตรายในอนาคตได้ครับ
สรุปข้อดีเด่นๆ ของอาวุธเลเซอร์เท่าที่ฟังมาก็คือ 1. ยิงได้เรื่อยๆ เลย ตราบใดที่มีไฟฟ้าพอทำให้ต้นทุนต่อครั้งมันถูกมากๆ 2. คือแม่นยำสูงมาก 3. คือเดินทางด้วยความเร็วแสง ซึ่งก็เหมาะมากกับเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วๆ ในระยะใกล้ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สรุปได้ดีเลยครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่านี่คือเทคโนโลยีทางทหารเป็นหลักนะ
ค่ะ
คือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ถึงแม้เราจะใช้ประโยชน์จากเลเซอร์เยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ในรูปแบบอาวุธทำลายล้างแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อย่าง laser pointer ที่เราใช้ตอน present งาน
ครับ หรือเครื่องตัดเหล็กด้วยเลเซอร์ในโรงงาน การทำเลสิกแก้สายตา เครื่องวัดระยะ หรือแม้แต่เครื่องอ่านบาร์โค้ดตามร้านสะดวกซื้อ พวกนี้ก็ใช้หลักการเลเซอร์เหมือนกัน แต่เป็นเลเซอร์พลังงานต่ำมากๆครับ ไม่ได้มีอันตรายแบบอาวุธ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ
ครับ สรุปง่ายๆอีกทีนะครับ ปืนเลเซอร์ยิงกันตูมตามแสงสีสวยๆ แบบในหนังเนี่ยยังเป็นเรื่องจินตนาการอยู่ครับ แต่ว่าเทคโนโลยีอาวุธเลเซอร์จริงๆ เนี่ยกำลังพัฒนาไปเร็วมากๆ นะครับ โดยเน้นใช้ป้องกันภัยคุกคามเฉพาะทางอย่างเช่นโดรน ด้วยจุดเด่นเรื่องความแม่นยำ แล้วก็ต้นทุนต่อการใช้งานที่ต่ำมาก ซึ่งมันต่างจากภาพในหนังที่เราคุ้นเคยกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
จริงด้วยนะคะ พอมาคิดตามเรื่องต้นทุนต่อการยิงที่ต่ำมากๆ ใช้แค่ไฟฟ้าก็ยิงได้เรื่อยๆ เพื่อป้องกันภัยจากโดรนราคาถูกได้เนี่ย ถ้าเทคโนโลยีนี้มันแพร่หลายมากขึ้นจริง ๆ มันอาจจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ ต่อทั้งเรื่องเศรษฐศาสตร์แล้วก็ยุทธศาสตร์ของสงครามในอนาคตได้เลย น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ